บริษัท Hi-den Heattech จำกัด ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ทำความร้อน ฮีตเตอร์ทุกชนิด Hot Air ท่อติดครีบ และเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน Finned Tube and Heat Exchanger หัววัดอุณหภูมิ เทอร์โมคัปเปิลสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม และบริการออกแบบ ผลิต โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ และทีมงานประสบการณ์สูง พร้อมให้คำปรึกษาด้านเทคนิคการใช้ฮีตเตอร์ และสินค้าอื่นที่ถูกต้องเหมาะสมกับลักษณะการใช้งาน เราได้นำระบบแขนกลสำหรับงานเชื่อม คุณภาพมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นทำให้เชื่อมงานได้ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว สินค้าหลักของเราได้แก่ ฮีตเตอร์ เรามีฮีตเตอร์หลากหลายรูปแบบ หลากหลายประเภทให้เลือกใช้ เทอร์โมคัปเปิลอุปกรณ์วัดอุณหภูมิ โดยใช้หลักการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ หรือความร้อนเป็นแรงคลื่นไฟฟ้า เทอร์โมสตัตอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิ เหมาะสำหรับห้องควบคุมอุณหภูมิ ตู้ฟักไข่ โรงเพาะชำ เครื่องวัดและควบคุมอุณหภูมิ Digital Temperature Controller อุปกรณ์สำหรับวัดและควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอลคุณภาพมาตรฐาน เครื่องควบคุมกำลังไฟฟ้า เอส ซี อาร์ Power Regulator ใช้ควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับงานโหลดฮีเตอร์ สายไฟทนความร้อนคุณภาพสูง Heat Resistant Wire หุ้มด้วยไฟเบอร์กลาสอย่างดี ฉนวนกันความร้อน Thermal Insulation Heater รักษาอุณหภูมิฮีเตอร์ไม่ให้สูญเสีย และช่วยให้ความร้อนคงที่ ฮีเตอร์สั่งทำตามแบบ Make to Order Heater สามารถผลิตฮีเตอร์ตามความต้องการของลูกค้า โรงงานของเราได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ยู เค เอส และ เอ็น เอ ซี สรบ จาก เอส จี เอส โดยแบ่งแผนกการผลิตดังนี้ แผนก ซี เอ็น ซี ผลิตงานชุดเกลียวแหวน หน้าแปลน ชุดแผ่นเพลท และอื่นๆ ใช้กับงานโปรเจกต์ แผนกตัดและพับโลหะขึ้นรูป ตัดเลเซอร์ ปั๊ม เจาะรู วีคัต พับโลหะตามแบบทุกชนิด เช่น เหล็กพับงานตู้ control ฮีเตอร์รัดท่อ แบนฮีเตอร์ และโครงสร้างงาน hot air ต่างๆ แผนกกรอกและรีด เครื่องกรอกแมกนีเซียมออกไซด์จากต่างประเทศ และเครื่องรีดท่อขนาดต่างๆ แผนกเครื่องกลึง ผลิตงานชุดเกลียว น็อตสตัด กลึงงานอื่นๆ และเครื่องใสเก็บงานให้มีความสวยงาม แผนกตัดเลเซอร์ ด้วยเครื่องตัดเลเซอร์คุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำ ตัดได้รวดเร็ว ชิ้นงานมีความสวยงาม ความแม่นยำสูง สามารถตัดวัสดุได้หลากหลายชนิด แผนกตรวจสอบคุณภาพ ตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งมอบ ด้วยเครื่องมือมาตรฐานสากล แผนกวิจัยและพัฒนาออกแบบงานโปรเจกต์ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development งานควบคุมตู้ control หรือการนำฮีเตอร์ไปใช้ในรูปแบบต่างๆ เรามีระบบจัดเก็บและขนส่งสินค้าที่ดี สินค้าจะส่งถึงลูกค้าอย่างถูกต้อง รวดเร็ว ตัวอย่างผลงานของเรา โปรเจกต์เครื่องจักรความร้อน Hot Air กล่องฮีเตอร์ลมร้อนประหยัดพลังงาน Duct Heater กล่องกำเนิดความร้อน Hot Air Coil Heater เครื่องเป่าลมร้อนรุ่นเล็ก Mini Hot Air Blower เครื่องเป่าลมร้อน Hot Air Coil Blower เครื่องเป่าลมร้อน Hot Air Blower เครื่องกำเนิดลมร้อน Hot Air Generator ท่อติดครีบ I Fin L Fin เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน Heat Exchanger ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราไม่หยุดนิ่งในการมุ่งเน้นการบริการที่ดี พัฒนาบุคลากร สินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า ผู้ใช้งานทางอุตสาหกรรมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เราตั้งใจเพิ่มประสิทธิภาพในด้านต่างๆ มุ่งหวังผลิตสินค้าที่ดี มีคุณภาพสูง เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด เชื่อมั่นและไว้ใจไปกับเรา บริษัท Hi-den Heattech จำกัด